สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยจักรวาลเพลงญี่ปุ่นวันนี้ เราจะมาพูดถึงวง ZARD หรือว่าถ้าพูดในสำเนียงญี่ปุ่นว่าซาโดะ ต่อไปนี้เราจะใช้คำว่าซาโดะนะครับ วงซาโดะ ตำนานนักร้องญี่ปุ่นกับความทรงจำในวัยเด็ก ย้อนกลับไปในยุค 90 ถ้าเราพูดถึงวงดนตรีญี่ปุ่นที่มีเพลงเพราะและมีความหมายมากๆ หนึ่งในนั้นจะต้องมีวงซาโดะขึ้นมาแน่นอน วงนี้ไม่ใช่เป็นแค่ศิลปินธรรมดาทั่วไป แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายต่อหลายรุ่น เพลงของเขาช่วยให้คนมีกำลังใจและลุกขึ้นสู้ในวันที่เหนื่อยล้า เพลงของซาโดะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับความรู้สึกจริงใจ ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และรู้สึกว่าได้รับพลังจากทุกคำร้องและทำนอง ก้าวแรกของซาโดะ วงซาโดะเริ่มต้นในปี 1991 โดยมีคุณอิซุมิ ซาคาอิเป็นนักร้องนำ เธอเป็นนักร้อง นักแต่งเพลง และสัญลักษณ์ของวงที่ทำให้คนหลงรักตั้งแต่แรก ซิงเกิลแรกของซาโดะชื่อว่า Goodbye My Loneliness และกลายเป็นเพลงฮิตทันทีด้วยทำนองเศร้าแต่ทรงพลังและเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของอิซุมิซัง หลังจากนั้นซาโดะก็มีเพลงฮิตออกมามากมายเช่น มาเคนาอิเดะ และ ยูเรรุโอโมอิ ที่ทุกคนยังร้องตามได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงในบ้าน ในงานโรงเรียนหรือในที่ทำงาน เพลงของซาโดะมักจะสร้างความทรงจำที่อบอุ่นและให้กำลังใจแก่ผู้คนรอบข้าง คุณอิซุมิ ซากาอิเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดของเพลงทุกขั้นตอน ตั้งแต่การแต่งเนื้อร้องไปจนถึงการเลือกทำนองที่เหมาะสม ซิงเกิลแต่ละเพลงของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจที่อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกและประสบการณ์ชีวิตออกมาในรูปแบบที่คนฟังสามารถรู้สึกได้ ว่ามีคนเข้าใจพวกเขาเสมอ อีกเพลงหนึ่งที่แฟนๆชอบกันมากมีชื่อว่า My Friend ซึ่งเป็นเพลงประกอบอนิเมะ Slam Dunk เพลงนี้พูดถึงมิตรภาพและวันวานที่งดงาม ไม่ได้ฮิตแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ยังโด่งดังในหมู่แฟนแอนิเมะทั่วโลกด้วย นอกจากนี้ยังมีเพลง แดนแดนโคโคโรฮิคาเรเตคุ อันนี้เป็นเพลงประกอบ Dragon Ball Z หรืออาจจะเป็น Dragon Ball GT อันนี้ ผมจำรายละเอียดไม่แน่ชัดเนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าเพลงนี้ก็ ถ้าเกิดทุกคนได้ฟังทำนองก็จะรู้สึกคุ้นขึ้นมาทันทีนะครับ คุณอิซุมิ ซากาอิ แรงบันดาลใจที่แท้จริงของวงซาโดะ คุณอิซุมิ ซากาอิไม่ได้เป็นแค่นักร้องที่มีความสามารถเท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่มุ่งมั่นและเรียบง่าย เธอเป็นคนขี้อายมากและไม่ชอบออกสื่อ แต่เธอถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงได้อย่างหมดจด เธอใส่ใจในทุกขั้นตอนของการทำเพลง ตั้งแต่แต่งเนื้อร้องไปจนถึงการเลือกทำนอง ทุกเพลงของเธอเหมือนคำปลอบโยนหรือคำแนะนำจากเพื่อนที่เข้าใจหัวอกหัวใจของผู้ฟัง ความอ่อนโยนและความมุ่งมั่นของเธอทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเธอเปรียบเสมือนเพื่อนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างในช่วงเวลาที่ยากลำบาก คุณอิซุมิซังไม่เพียงแต่ใส่ใจในรายละเอียดของเพลงเท่านั้น แต่ว่ายังทำให้เพลงของเธอเป็นสิ่งที่มีความหมายต่อผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่พูดถึงความรัก ความฝัน หรือว่าการไม่ยอมแพ้ นี่เป็น ข้อโดดเด่นของเพลงของคุณอิซุมิซังนะครับ ซาโดะประสบความสำเร็จมากมาย มียอดขายในอัลบั้มมากกว่า 37 ล้านชุดในญี่ปุ่น และเพลงของพวกเขาก็ติดชาร์ตโอริคอนตลอดช่วงยุค 90 อัลบั้มอย่าง Hold Me Oh My Love และ Forever You เต็มไปด้วยเพลงฮิตที่คนยังชอบฟังอยู่เสมอ อัลบั้มเหล่านี้ไม่ใช่แค่การรวบรวมเพลงยอดนิยมเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของ ความทรงจำและความรู้สึกที่แฟนๆมีต่อซาโดะ ทุกครั้งที่เปิดเพลงจากอัลบั้มเหล่านี้ คนฟังมักจะรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ชีวิตเต็มไปด้วยความฝันและความหวัง นอกจากความสำเร็จในเรื่องของยอดขายแล้ว ซาโดะยังมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมดนตรีญี่ปุ่นในยุคนั้นด้วย หลายเพลงของวงได้ถูกนำไปใช้ในรายการโทรทัศน์ โฆษณา หรือแม้กระทั่งละคร ทำให้ซาโดะดังเป็นพลุแตกและกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ทุกคนต่างรู้จักและร้องเพลงของซาโดะได้ การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณอิซุมิ ซาคาอิ วันที่ 27 พฤษภาคม 2007 เป็นวันที่เศร้ามากสำหรับวงการเพลงญี่ปุ่นและแฟนๆของซาโดะ เมื่ออิซุมิ ซาคาอิเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ในช่วงเวลานั้นเธอกำลังรักษาโรคมะเร็งปากมดลูกที่โรงพยาบาลในโตเกียว เธอมีจิตใจที่เข้มแข็งและวางแผนจะกลับมาทำเพลงอีกครั้ง แต่เช้าวันนั้นในขณะที่เธอเดินเล่นอยู่ในโรงพยาบาล เธอเกิดลื่นตกจากบันไดที่สูงกว่า 3 เมตร แม้จะถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉิน แต่แพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตของเธอได้ เธอจากไปอย่างสงบในวัย 40 ปี การจากไปของอิซุมิทำให้คนมากมายเสียใจ เพราะเธอเป็นศิลปินที่มีความหมายต่อแฟนเพลงหลายๆคน ข่าวการเสียชีวิตของอิซุมิซังทำให้ทุกคนตกใจและเศร้าใจมาก แฟนเพลงต่างออกมาแสดงความเสียใจด้วยการวางดอกไม้และข้อความไว้อาลัย ในวันพิธีศพมีแฟนเพลงจำนวนมากมาร่วมไว้อาลัย หลายคนร้องไห้เมื่อเพลงของเธอถูกเปิด เพราะเสียงของเธอเป็นกำลังใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากของเขา การได้ยินเพลงของอิซุมิทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนว่าเธอยังอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา หลังจากการจากไปของเธอ ค่ายเพลงได้จัดคอนเสิร์ตรำลึก โดยใช้วิดีโอการแสดงเก่าของเธอและการแสดงสดจากวง ทำให้แฟนๆ ได้มีโอกาสระลึกถึงอิซุมิและสัมผัสถึงพลังของเธออีกครั้ง การแสดงครั้งนี้ทำให้แฟนเพลงรู้สึกเหมือนว่าอิซุมิซังยังคงอยู่บนเวที และส่งต่อพลังบวกและความอบอุ่นให้กับทุกคนเหมือนเดิม แม้อิซุมิซังจะจากไป แต่ผลงานและเสียงเพลงของเธอจะอยู่ในใจของแฟนๆ ตลอดไป เช่นเดียวกับผมเองที่ฟังเพลงของซาโดะตั้งแต่ยังเด็ก เพราะแบบคุณพ่อเปิดให้ฟังตลอด แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังคงฟังอยู่ เพราะว่าแบบเพลงของซาโดะยังคงเป็นเพลงที่เพราะมากจริงๆ แนะนำให้ทุกคนไปลองฟังดูนะครับ โอเค หลังจากที่เธอเสียชีวิตแล้วเนาะ ค่ายเพลงได้มีจัดคอนเสิร์ตรำลึกโดยใช้วิดีโอการแสดงเก่าของเธออีกครั้งหนึ่ง โดยที่เพลงฮิตหลายๆเพลงยังคงปลุกใจให้คนฟังในวันที่ต้องการกำลังใจ ชื่อของอิซุมิซังยังคงถูกพูดถึงอยู่เสมอในฐานะนักร้องที่มีพรสวรรค์และความมุ่งมั่นและเป็นแรงบันดาลใจต่อผู้คน ปัจจุบันมีการฟอร์มวงซาโดะอันเดอร์กราวด์ขึ้นมา เป็นวงดนตรีที่ก่อตั้งเพื่อรำลึกถึงซาโดะและสืบทอดผลงานของอิซุมิซากาอิ พวกเขาตั้งเป็นวงที่ตั้งใจจะนำบทเพลงของซาโดะมานำเสนอใหม่ให้คนรุ่นใหม่รู้จัก ซาโดะอันเดอร์กราวด์ได้เปิดตัวด้วยการ cover เพลงของซาโดะหลายเพลง และพยายามรักษาความรู้สึกและความหมายของเพลงต้นฉบับให้ได้มากที่สุด เพื่อให้บทเพลงเหล่านี้ยังคงเป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อๆไป และทำให้ระลึกถึงซาโดะและอิซุมิซากาอิซังเสมอ สุดท้ายแล้ว เพลงของซาโดะไม่ได้เป็นแค่เสียงดนตรี แต่เป็นตัวแทนของความรู้สึกและความทรงจำที่ยากจะลืม ทุกครั้งที่เราได้ยินเพลงของซาโดะ เราก็จะนึกถึงเสียงร้องของคุณอิซุมิซากาอิ ก็เหมือนกับเราได้กลับเข้าไปในช่วงเวลาที่เรารู้สึกมีความฝัน ความทรงจำเหล่านี้ยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้ซาโดะเป็นที่รักของคนฟังเสมอตลอดมา ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ